คอนเทนต์อยู่ตรงนี้ คอนเทนต์คือหัวใจ คอนเทนต์คือความรักที่มีให้ลูกค้า คอนเทนต์คือสายตาดิ See my eye สายตาที่จริงใจกับลูกค้า คือสิ่งที่คุณปรารถนาดี ให้ยึดมั่นถือมั่นในคุณค่าที่คุณจะสร้างให้ลูกค้า ลูกค้าเขาสัมผัสได้ด้วยใจ เขา touch ได้ด้วยกายทำอะไรทุกอย่างต้องเน้นการสร้างคุณค่าเสมอ สิ่งสำคัญที่สุดในยุคนี้ คือการปรับคอนเทนต์ฮะ คอนเทนต์คือส่วนสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ผมสรุปอย่างนี้นะ คือเวลาเราคือที่ผ่านมาเนี่ยเรากดยิงโฆษณาใช่ปะเราทำรูปภาพมาปุ๊บเรากดยิงโฆษณา แล้วเราก็รวยมาโดยตลอด ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอย่างนั้นกันมาตลอดจริงๆนะ ก็คือทำรูปภาพให้สวยๆกดยิงโฆษณารูปภาพเนี่ย มันผ่านมา3 generation แล้วนะถ้าคุณจำกันได้นะ ตั้งแต่ generation ที่1เนี่ย ทำหลายๆรูปแล้วกดยิงก็ปังปุริเย่กันไปยุคที่2เนี่ยต้องใช้มือถือ Android ถูกป่ะทำรูป3รูปแล้วทำวิดีโอ1อันให้วิดีโอกับรูปภาพมัน gen ไปพร้อมกันถูกไหม นั่นคือยุคที่2ยุคที่3ก็คือยุคนี้เขาเรียกยุค Magazine Ad ยุค Magazine Ad ก็คือทำโฆษณาให้เหมือน magazine ใช่ป่ะเหมือนนิตยสารแล้วกดยิงโฆษณาไปผมบอกเลยว่ามันไม่มียุคที่4แล้วล่ะ มันมีแค่3ยุคนี้แล้วล่ะ แปลว่าอะไรครับอาจารย์แปลว่าเราจะถ้าเกิดเราทำเหมือน magazine ad แล้วเรายิงโฆษณาไปมันยังไม่ปังอีกเนี่ยก็คือมันจะไม่ปังแล้วเหรออาจารย์ ใช่ ถ้าเกิดยิงอย่างนี้แล้วมันยังไม่ปังอีกแสดงว่าเทคนิคการขายหมดแล้ว คือการปิดการขายหรือเราเรียกว่า sales script หมดซีรีส์ไปแล้วคือหมายความว่าคุณไม่สามารถทำรูปให้สวยกว่านี้ แล้วกดยิงโฆษณาด้วยเทคนิคที่ดีกว่านี้แล้วจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้แล้ว คือคุณเข้าใจปะ โลกอ่ะ มันประกอบไปด้วย prefix กับ suffix prefix คือคำขึ้นต้น suffix คือคำลงท้ายตอนเนี้ยคุณทำสิ่งที่เรียกว่า suffix ก็คือทำลงท้ายคำลงท้ายนะคุณทำได้ดีมากผมชื่นชม ทำได้ดีมากคือตัวปิดท้ายเนี่ยคือคุณเป็นคนปิดการขายที่ดีมากคุณเป็นพนักงานขายที่ยอดเยี่ยมมาก แต่คุณเป็นคนที่ลูกค้าไม่ได้ไว้วางใจ คุณลองคิดตามผมดูนะ ถ้าวันนี้เราเปิดคลินิกเสริมความงาม แล้วคุณเคยเดินเซ็นทรัลคุณเคยเดินเดอะมอลล์ไหมคุณเดินผ่านหน้าคลินิกเสริมความงามปุ๊บอะ แล้วเขาเอาใบ tester เอามาให้คุณ เอาใบ tester มาให้คุณให้คุณพยายามจะรับอะไรบางอย่างหรือโบชัวจากเขาให้ได้พอคุณรับโบชัวปุ๊บเขาก็วิ่งมาล้อม 4-5 คน แล้วก็ทำยังไงก็ได้ ให้คุณไปใช้แพ็กเกจฟรี พอเดินเข้าไปในคลินิกเขาก็หลอกคุณสารพัดให้คุณสมัครแพ็กเกจแล้วเสียเงินเป็นหมื่นจากไหนบอกตอนแรกว่าฟรีไง เนี่ยคืออันเนี้ยคือปิดการขายชั้นเลิศเข้าใจไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่พวกเราชาวอีคอมเมิร์ซทำกันอยู่เข้าใจใช่ป่ะแต่จริงๆสุดท้ายอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้น สุดท้ายถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการจะเสริมความงามคุณต้องการจะทำศัลยกรรมคุณต้องการจะทำโบท็อกหรือต้องการจะรักษาสิว ถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งของคุณที่หน้าใสๆแล้วคุณไว้ใจมากๆเขาบอกคุณว่าเฮ้ยตี คลินิกเนี้ย number one เลยจากแต่ก่อนที่ตูหน้าปวกๆอ่ะตอนนี้หน้าตาตูดีมากเลยเห็นป่ะหน้าปิ๊งมากเลยเฮ้ยตูไม่ได้คอมนะเว้ยฉันไม่ได้คอมนะเว้ย ไปลองดูสิ ฉันหวังดีคุณจะวิ่งเข้าไปลองอย่างที่คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแนะนำคุณว่ะเหมือนวันนี้ผมบอกว่าเฮ้ยแต่ก่อนผมหน้าปุปะมากเลยอ่ะ ตอนนี้หน้าตาผมดีอ่ะเพราะผมไปคลินิกเนี้ยพวกคุณก็จะแบบโอ๊ยโนเดาอ่ะจะแพงแค่ไหนก็ไม่เป็นไรคืออยากให้มันแพงด้วยเพราะเชื่อว่าอาจารย์ตีต้องใช้ของดีเข้าใจความหมายไหมฉะนั้นแปลว่าวันนี้ คุณไม่ต้องไปเรียน อะไรที่มันเกี่ยวกับการยิงโฆษณาให้มันเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วล่ะผมว่ามันสุดทางละ สุดทางละ คุณไปเรียนก่อนที่จะเริ่มต้นดีกว่า คุณไปเรียนทำยังไงให้ลูกค้าเขารักคุณดีกว่า คุณไปเรียนวิธีการทำให้ลูกค้าไว้ใจคุณดีกว่า ซึ่ง ถ้าในออฟไลน์เนี่ยมันต้องสร้างชื่อเสียงมันต้องสร้างความจงรักภักดีมันต้องแบบ คุยกันต้าอวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นออนไลน์นะถ้าเป็นออนไลน์ มันคือคอนเทนต์ครับ มันคือคอนเทนต์ฮะ คอนเทนต์เท่านั้น ที่จะทำให้เกิดการไว้ใจกันเกิดขึ้นดังนั้นฮะสไลด์นี้ชัดเจนมากครับ ทำคอนเทนต์ให้ดี อย่าไปเน้นขายมากเกินไป คนที่คุณไม่รู้จักเขา อย่าทำตัวเหมือนเซลล์ของคลินิกเสริมความงาม มาปุ๊บก็แจกโบชัวมาปุ๊บก็แจก tester ไม่เอาไม่เอา คือไม่ใช่มาปุ๊บไม่รู้จักกันเลยแล้วก็ยัดเข้าไปเลยยัดเยียดขายสิขายเธอต้องซื้อเธอซื้อฉันคือฉลาดเธอไม่ซื้อฉันคือโง่เฮ้ย <laughs> คุณไปเอาวิธีการวัด KPI แบบนั้นมาจากไหนถูกป่ะ คุณทำธุรกิจนะผมอธิบายง่ายๆนะคุณซื้อบ้านหลังหนึ่ง คุณต้องผ่อน30ปี ทำไมเวลาทำธุรกิจ เหมือนปีเดียวจะเจ้าโหลแล้วล่ะเจ้าโหลคืออะไรปีเดียวกะโกยแล้วเพ่นแล้วอ่ะเขาเรียกทำปีเดียวจะเจ้าโหล ทำไมทำธุรกิจถึงทำแบบนั้นล่ะ ไม่เอา ทำธุรกิจอ่ะก็กะแบบเดียวกับทำบ้านสิ บ้านต้องผ่อน30ปี ธุรกิจก็ต้องอยู่ให้ได้30ปีเหมือนกัน ถูกไหม หลายคนก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์ ฟังแล้วอ่ะผมต้องไปเรียนการทำคอนเทนต์เหรออาจารย์ไม่ใช่ ยกมือขวาขึ้นมา ตบไปที่หัวใจฝั่งซ้ายดังตุบๆปาบปาบอย่างนี้ คอนเทนต์อยู่ตรงนี้ คอนเทนต์คือหัวใจ คอนเทนต์คือความรักที่มีให้ลูกค้า คอนเทนต์คือสายตาดิ see my eye สายตาที่จริงใจกับลูกค้า คือสิ่งที่คุณปรารถนาดีแล้วก่อนที่คุณจะเริ่มทำธุรกิจอ่ะ คุณรู้สึกว่าคือคอนเทนต์คืออย่างนี้ก่อนคุณทำธุรกิจอ่ะคุณรู้สึกมาตลอดว่าทำไมในวงการเนี้ยมันไม่มีใครที่มันเจ๋งแล้วน่าพอใจสักคน ถ้าฉันทำธุรกิจนี้เมื่อไหร่นะฉันจะทำให้มันเจ๋งกว่าเจ้าทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาด เราจะทำให้ลูกค้ามีความสุขเราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแต่พอคุณกระโดดลงมาทำธุรกิจจริงๆ คุณไม่ติดกับดักอยู่เรื่องหนึ่งคุณติดกับดักที่คุณแก้ไม่ออกอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือคุณเจอคนขายถูกกว่า แล้วคุณปสด คือคุณประสาทแดกไปแล้วอะพอคุณเจอคนขายถูกกว่าปั๊บ คุณโดนลูกค้าปั่นหัวด้วยคำว่าลูกค้าทักมาหาคุณบอกว่าพี่ครับพี่ครับผมอยากซื้อพี่อะครับแต่อีกเจ้าหนึ่งขายถูกกว่า คุณคิดว่าคนที่ ทักมาหาคุณแล้วบอกอีกเจ้าหนึ่งขายถูกกว่าโดยที่ไม่ไปซื้อเจ้าที่ขายถูกกว่าแล้วมาถามคุณว่าคุณลดราคาได้เท่าเขาได้ไหมแล้วเขาจะซื้อคุณ ต้องเป็นคนประเภทไหน แต่คุณก็ดันหูเบาฟังเขาอะ แล้วก็ เฮ้ย หรือว่าโลกใบเนี้ย มันจะใจดีกับคนที่ขายถูกกว่า มันจะใจดีกับคนที่ตัดราคากันแน่วะ ดูดิ มันไม่ใช่หมายความว่าคนรวยต้องเป็นคนดีคนไม่ดีก็รวยขึ้นมาได้ตั้งเยอะตั้งแยะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันไกลละใจเย็นๆกลับมาก่อนโยมกลับมาก่อนโยม <laughs> อย่าเพิ่งไปไกล นะ คือสุดท้ายอ่ะ ให้ยึดมั่นถือมั่นในคุณค่าที่คุณจะสร้างให้ลูกค้า ลูกค้าเขาสัมผัสได้ด้วยใจ เขาทัชได้ด้วยกาย ทำอะไรทุกอย่างต้องเน้นการสร้างคุณค่าเสมอ อาจารย์คำว่าคุณค่ามันแอปแตกมากเลยอาจารย์แปลเป็นไทยได้ไหม คุณค่าแปลง่ายๆ ด้วยคำที่ลงท้ายด้วยกว่า คำว่าคุณค่าหมายความว่า ดีกว่า เร็วกว่า พัฒนากว่า ส่งไวกว่าแพคเกจจิ้งสวยกว่าการันตีนานกว่า ตอบลูกค้าเร็วกว่า คุยกับลูกค้าเป็นมิตรมากกว่า นี่คือคำจำกัดความของคำว่าคุณค่า คำถามสั้นๆฮะ วันนี้คุณทำคุณค่าแล้วหรือยัง นะ